ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ตึก English Program นะคะ จะเอาจุลินทรีย์ใส่ที่บ่อปลานะคะ จะผสมเป็นแบบนี้ นี่ ผสมน้ำนะคะ อ้าว ก๊อกบออก ค่ะ แล้วก็ให้เป็นแบบเนี้ย สีฟ้าๆก็ก็บอกว่ามันมันเข้มเกินไปไหม นี่ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ในบ่อปลาเอกไหนลูก ไหน ไหนคิดถึงแม่เหรอ แม่ โอ้เรื่องแสง แม่ เรียกแม่ก่อน ยังไงเนี่ย สวัสดีค่ะคุณป้า คะไข่อะไรนะคะ
หมูค่ะ
ก้อยกินมังสวิรัติค่ะ ตลอดชีวิตเลยไม่ได้ซื้อสักกำเจ้า
ตลอดชีวิตเลยจ้ะค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยป่านะคะขนาดเลย
มีจื่อหมดอะค่ะ
มีเจ้าเปิ้นมีจื่อเปิ้นหมดเลยแต่ก็ฮ้องไปเลยฮ้องไม่ได้ฮ้องตามชื่อ <laughs> แม่ขี้เล่นขี้เล่นขนาดมานี่ลูกมา เร็ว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 อินดูอ่ะ อินดูเราเคยเติงหาเจ้าคุณป้า ขอโทษนะคะ ก็ไม่ได้กินแล้ว ค่ะ